ใช่ค่ะเอาละค่ะเราไปดูเทปสัมภาษณ์พิเศษกันต่อเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของโลจิสติกนั้นมีความสำคัญต้องสร้างทั้งคนสร้างทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็สร้างทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะคะวันนี้เราจะไปดูความพร้อมผ่านหลักสูตรหนึ่งค่ะที่ก็มีทั้งวิทยากรนะคะที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะกับการจัดหลักสูตรอบรมที่มีชื่อว่าเสริมความรู้ด้านซอฟต์แวร์สร้างความเชี่ยวชาญด้านโลจิสติกนะคะซึ่งในงานนี้ค่ะก็จะเป็นการทำให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรมนั้นเนี่ยได้เรียนรู้นะคะว่าการจัดการด้านโลจิสติกด้วยซอฟต์แวร์นั้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะและความพร้อมของบ้านเรานะคะในแต่ละภาคส่วนนั้นเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้คุณสลิลาทิพย์ทิพยไกรสอนจะพาเราไปติดตามกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นินพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบนะคะว่าเรื่องราวของซอฟต์แวร์และโลจิสติกนั้นมีความสำคัญอย่างไรค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะบุคลากรที่อยู่ในองค์กรธุรกิจต่างๆนั้นนะคะทั้งที่มีความรู้ด้านของซอฟต์แวร์และยังจะต้องมีความรู้เรื่องของโลจิสติกนั้นต้องจัดว่าณปัจจุบันนี้อยู่ในระดับที่ขาดแคลนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจึงเป็นที่มาที่ทำให้สามองค์กรนั้นมีความร่วมมือกันนะคะนั่นก็คือสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า Sipa นะคะได้ไปร่วมมือกับคณะบริหารธุรกิจสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนในการที่จะบ่มเพาะนะคะคนที่มีความรู้ด้านซอฟต์แวร์และก็มีความรู้ในเรื่องของโลจิสติกนะคะแต่ว่าหลักสูตรนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันดูค่ะ การดำเนินธุรกิจในปัจจุบันการจัดการด้านโลจิสติกถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันประกอบกับการดำเนินงานนั้นจะต้องมีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าต่างๆเป็นจำนวนมากแต่หากไปสำรวจผู้ปฏิบัติงานด้านโลจิสติกแล้วกลับพบว่ายังคงขาดทักษะและความเชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์ที่ใช้ในงานด้านโลจิสติกดังนั้นสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือ Sipa จึงมีส่วนสำคัญในการผลักดันเรื่องดังกล่าว ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปทำความรู้จักกันก่อนนะคะสำหรับหน่วยงานที่มีความสำคัญในการส่งเสริมและผลักดันเรื่องของซอฟต์แวร์ในประเทศไทยของเรานะคะนั่นก็คือสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือที่รู้จักกันในนามของ Sipa นะคะวันนี้เราอยู่กันกับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะคุณไตรรัตน์ฉัตรแก้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้ท่านได้อธิบายให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานของเราหรือว่า Sipa เนี่ยค่ะเรามีภารกิจหน้าที่อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของซอฟต์แวร์บ้างค่ะ
ครับจริงๆ Sipa ก็มีหน้าที่อยู่ห้าประการด้วยกันตามวัตถุประสงค์การจัดตั้งของสำนักงานนะครับประการที่หนึ่งนี้ก็คือในเรื่องของการกำหนดนโยบายและทิศทางของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ของประเทศนะครับในส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยรวมทั้งผู้ประกอบการบุคลากรแหล่งเงินทุนการตลาดแล้วก็เรื่องต่างๆที่จะทำให้
ค่ะ
อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เจริญเติบโตนะครับในส่วนที่เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่สามของสำนักงานก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการวิจัยของนวัตกรรมทางด้านซอฟต์แวร์ต่างๆเพื่อนำไปสู่เชิงพาณิชย์ และในส่วนที่สี่ก็คือเรื่องของการผลักดันให้เกิดการจดทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรต่างๆนะครับอันสุดท้ายเป็นประการที่สำคัญในเรื่องของการทำเป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จก็คือให้บริการในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ทั้งผู้ประกอบการซอฟต์แวร์และผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมมาขอบริการต่างๆเหล่านั้นได้ที่ซิป้าครับ
ค่ะก็มีภารกิจที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะแต่ว่าก็น่าจะมีส่วนสำคัญในการที่จะไปช่วยเหลือผู้ประกอบการแต่ว่าทีนี้เราได้มาสนับสนุนหรือว่ามีการจัดฝึกอบรมในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในงานด้านอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ทำไมเราถึงให้ความสำคัญในส่วนนี้คะ
ครับ ในนโยบายของซิป้านะครับเรามีการกำหนดนโยบาย
ค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมไว้แต่ว่าอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยก็จะมีเยอะนะครับเราก็ได้ โฟกัสนะครับในหกอุตสาหกรรมหลักนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคืออุตสาหกรรมทางด้านโลจิสติกส์ครับ
ค่ะค่ะก็มีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็กราบขอบคุณท่านผอ.ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
จากการผลักดันของสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือซิป้าที่จะสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์ในงานด้านโลจิสติกส์ดังนั้นจึงเกิดเป็นความร่วมมือระหว่างซิป้ากับศูนย์นวัตกรรมโลจิสติกส์คณะบริหารธุรกิจสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนในการจัดหลักสูตรเสริมความรู้ด้านซอฟต์แวร์สร้างความเชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์ ค่ะและการที่ทางซิป้านั้นได้มีการสนับสนุนนะคะเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรมนะคะที่ให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของซอฟต์ซอฟต์แวร์นะคะด้านโลจิสติกส์นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลักสูตรนี้จะช่วยตอบโจทย์ผู้ประกอบการอย่างไรบ้างนะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากท่านรองศาสตราจารย์ดรเรืองศักดิ์แก้วธรรมชัยนะคะท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายแผนงานวิชาการสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหลักสูตรนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างเพราะว่าจะมีการฝึกอบรมทั้งเรื่องของโลจิสติกส์แล้วก็ซอฟต์แวร์ด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็หลักสูตรนี้คร่าวๆนะครับ คือในช่วงแรกเนี่ยเราจะทำการเรียนในภาคทฤษฎีนะครับ เพื่อเพื่อจะทำการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เข้าร่วมอบรมให้ให้เขาทราบถึงหลักการของโลจิสติกส์และ
ค่ะ
Supply Chain นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการ training ในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ประเภทต่างๆนะครับ อย่างเช่น อี อาร์ พี
อืม
ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสินค้าคงคลังนะครับซอฟต์แวร์ทางด้านการจัดการการขนส่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ทางผู้เข้าอบรมเนี่ยนะครับได้มีองค์ความรู้นะเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่จำเป็นนะครับในในระบบของโลจิสติกส์และ Supply Chain ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปไปดูสถานที่จริงนะครับที่ที่ของบริษัท
ค่ะ
ซี วี โอซึ่งขึ้นเข้าเข้าไปดูคลังกระจายสินค้าเพื่อที่จะ
ค่ะ
เข้าไปมองว่าเออในการทำงานจริงๆเนี่ยเรามีระบบซอฟต์แวร์ในอุตสาหกรรมจริงๆทำงานยังไงนะครับและสุดท้ายเราก็จะมีให้ผู้เข้าเข้าอบรมเนี่ยนะครับก็ทำโครงการขึ้นมานะครับซึ่งเป็นโครงการที่จะต้องใช้จริงในบริษัทของของตนเองนะครับหรือว่าในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของตัวเองในด้านโลจิสติกส์โดยใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับซึ่งก็จะครบวงจรตั้งแต่ภาคทฤษฎีนะครับภาคการทำเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็การเรียนรู้ซอฟต์แวร์แล้วก็สุดท้ายก็คือการทำโครงการนะครับครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าครบถ้วนเลยนะคะเพราะว่ามีการฝึกอบรมทำให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของโลจิสติกนะคะเสร็จแล้วก็ไปลงเรื่องของซอฟต์แวร์ในภาคของการปฏิบัติแล้วก็มีการศึกษาดูงานมีการพัฒนาโปรเจกต์จริงๆด้วยโหเรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์เลยนะคะแล้วก็น่าจะนำไปใช้ได้จริงสำหรับผู้ประกอบการด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับครับ ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
โดยหลักสูตรดังกล่าวจะมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับหลักการบริหารและการใช้ซอฟต์แวร์ในงานด้านโลจิสติกส์ตอบโจทย์สำหรับภาคธุรกิจที่จะยังมีการดำเนินงานด้านโลจิสติกส์ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าใดนักทั้งการขาดแคลนพนักงานที่มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาซอฟต์แวร์ด้านโลจิสติกส์รวมทั้งผู้ใช้ซอฟต์แวร์เองก็ยังไม่มีความเชี่ยวชาญ ค่ะและถ้าพูดถึงผู้ประกอบการนะคะที่มีเรื่องของระบบบริหารจัดการโลจิสติกส์นะคะที่ดีที่สุดในเมืองไทยณขณะนี้หนึ่งในนั้นนะคะก็ต้องมีบริษัท ซี พี แอล จำกัดมหาชนหรือว่าผู้บริหาร ไลน์ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปหาคำตอบกันนะคะว่าซอฟต์แวร์และโลจิสติกส์นั้นจะสามารถที่จะช่วยเรื่องของการดำเนินการของผู้ประกอบการได้อย่างไรบ้างนะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากคุณชูศิลป์จุรวงศรีนะคะรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี แอล จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เรามีหลักสูตรการฝึกอบรมนะคะและที่สำคัญ ซี พี แอล เองก็มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะและนอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของ ซี พี แอล ของเราผู้บริหาร ไลน์ เซเว่น อีเลฟเว่น เรามีการบริหารจัดการเรื่องของโลจิสติกส์และก็ซอฟต์แวร์นะคะสองเรื่องนี้มีส่วนสำคัญในการบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรียกว่า ดับเบิลยู เอ็ม เอส
ค่ะ
Warehouse Management System เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของการกระบวนการกระจายสินค้าไปที่ร้านเลย เพราะว่าซอฟต์แวร์นี้เนี่ยจะช่วยให้การจัดการเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลสูง ตั้งแต่การรับสินค้าเข้ามา การควบคุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสินค้าที่มีอายุอย่างเช่นสินค้ากลุ่มอาหาร
ค่ะ
ตัวซอฟต์แวร์นี้ก็จะเป็น คนดูแลจัดการด้วย แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ต้นทุนการ การจัดการภายในคลังเนี่ยต่ำนะครับโดยที่ จะแบ่งเบาภาระ ของคนลงไปมากเลย นะถ้าหากว่าได้ซอฟต์แวร์ที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ เรียกว่าสามารถที่จะ รับมือกับกระบวนการทำงานได้ครบทุกขั้นตอน นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการ บริหารสินค้าคงคลังด้วย นะในปัจจุบันเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาจาก ต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ ซอฟต์แวร์ที่เป็นของคนไทยแท้ๆยังมีไม่มาก
อืม
และก็ยังไม่แพร่หลายนัก ดังนั้นโครงการนี้เนี่ยจึงเปิดโอกาสให้ มีมีการพัฒนาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับด้านโลจิสติกเนี่ยให้ คนรู้จักมากขึ้นนะครับและให้ความสำคัญกับ ในแวดวงนี้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีขีดขีดความสามารถมากขึ้น ยิ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือเป็นการสร้าง ผู้ใช้ใช้งานซอฟต์แวร์ให้เข้าใจกระบวนการทำงานกระบวนทั้งทั้งตัวซอฟต์แวร์เองแล้วก็กระบวนการทำงานในศูนย์กระจายสินค้าด้วยนะครับ ไม่เฉพาะด้านกระจายสินค้าอย่างเดียวด้านศูนย์กระจายสินค้าอย่างเดียวนะครับยังมีเรื่องของการขนส่ง
ค่ะ อืม
เรื่องของการบริหาร กองรถขนส่ง ที่จะทำอย่างไรให้ใช้สามารถใช้รถได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นั้นเพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์เนี่ย จะมีประโยชน์มีผล มีผลบวกต่อการนำมาใช้ในแวดวงของโลจิสติกได้มากทีเดียว
ขอฟังแล้วก็ต้องบอกว่าคือกระบวนการก่อนที่สินค้าจะไปถึงมือลูกค้าเนี่ยถึงมือผู้บริโภคเนี่ยก็มีกระบวนการต่างๆมากมายแต่ว่าการที่จะส่งไปให้ได้คุณภาพปริมาณถูกต้องเวลาถูกต้องเนี่ยเรื่องของซอฟต์แวร์ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะมาช่วยในเรื่องของผู้บริหารหรือว่า ผู้ประกอบการต่างๆให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะวันนี้ต้องกราบขอบคุณคุณชูศิลป์ค่ะ
ครับ
ด้วยความร่วมมือกันในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการร่วมมือกันครั้งสำคัญในการพัฒนาบุคลากรเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและคนที่อยู่ในแวดวงโลจิสติกส์ให้มีความเชี่ยวชาญและสามารถนำเอาซอฟต์แวร์ไปพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งนั่นจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการอีกทางหนึ่ง ค่ะและนั่นก็เป็นความร่วมมือกันนะคะของสามหน่วยงานค่ะที่หวังว่าจะมีส่วนช่วยนะคะให้ผู้ประกอบการนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เอาไปบริหารจัดการงานด้านของโลจิสติกส์นะคะเพื่อที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งเรื่องของคุณภาพเวลาและก็รวมถึงต้นทุนด้วยค่ะ
ก็ยังไม่ตอบสนองตรงนี้ นะครับ พอทำ ศูนย์สินค้าเล็กๆขึ้นมา นะครับถ้า
ค่ะนะคะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าเรื่องของงานด้านโลจิสติกนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนนั้นต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะเพราะว่าจะเป็นการยกระดับนะคะให้กับผู้ประกอบการไทย ยกระดับของบุคลากรไทยในด้านโลจิสติกนะคะให้เจริญรุดหน้านะคะเพื่อสามารถที่จะไปแข่งขันในเวทีตลาดโลกได้รวมถึงในเวทีอาเซียนที่กำลังจะมาถึงนะคะในส่วนของ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าปีหน้าในการรวมตัวกันในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นเนี่ยบ้านเราก็คงจะต้องเรียกว่าถูกมองว่าเป็นฮับนะคะในเรื่องของโลจิสติกนะคะเพราะฉะนั้นก็ในหลักการสร้างกำลังคนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ภายใต้หลักสูตรนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้บุคลากรทางด้านโลจิสติกของไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะนะคะรายการต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามชมทุกชาวบ้านวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของลูกบ้านหมู่บ้านจัดสรรนะคะร้องเรียนเจ้าของโครงการค่ะถึงเรื่องราวที่ไม่สามารถจัดตั้งนิติบุคคลเพื่อที่จะมาบริหารจัดการหมู่บ้านได้นะคะตามที่